ยังเออไม่ได้เจอเลย ข้องใจยังไงเราเที่ยวสืบอยู่นี่ว่าจะ
สรณังคัจฉามิ ทุติยัมตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธัง
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา อิมานิปัญจสิกขาปะทา
ของพระ ผู้ยอม โปรดแสดงให้เห็น ทั้งหลาย
เจริญพรญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย เราไปตรงกับวันไว้อาลัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งสวรรคตแล้วแต่ในหลวง รัชกาลที่เก้าหรือว่า คิงภูมิพลเนี่ยที่เขาเรียก ท่านให้แล้วท่านไม่หวัง แล้วให้เยอะๆด้วยโยม ไม่ใช่ให้หมื่นสองหมื่นให้เป็นไม่รู้เป็นหมื่นหมื่นล้าน ให้กับคนที่ท่านไม่รู้จัก และท่านไม่ได้หวังผลตอบแทน อย่างเช่นโครงการตามพระราชดำริต่างๆ มากมาย ซึ่งอาตมาว่าคนในประเทศไทย หกสิบเจ็ดล้านคนขณะนี้นะยังไม่สำรวจเป็นทางการ ถามว่ามีใครที่ มีการให้ทานเหมือนอย่างในหลวงมีไหมอาตมาว่าไม่มี คนมีอายุก็ชอบเพราะเสียงมันไม่ดัง สอง
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต เต กุศลมูเลนะเอกมูลา วาปนะกุศลมูเลนะเอก โอปาจิตวานิรุจันติ เอ เอาตั้งนะโมถวาย ถวาย พุทธปัญญา
นะครับ อะไรครับ ก่อน
<laughs>